ประเสริฐศรีนรีนาถชาติแซ่ซอง คู่เคียงครองวชิรเกล้าเจ้าเกศา สิริลักษณ์ประจักษ์ไกลในโลกา เฉลิมชนสามมิถุนามหาชัย ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมข้าพระพุทธเจ้าคณะกรรมการผู้บริหารพนักงานและลูกจ้างการทางพิเศษแห่งประเทศไทย
โบ ทั้งเหม็นทั้งเหนอะคุมผมไว้ก่อน
ไม่ต้อง เพราะโบใช้ Rejoice แชมพูคู่ครีมนวด ช่วยฟื้นบำรุงให้ผมหอมนาน นุ่ม ลื่น ถึง สี่สิบแปด ชั่วโมง ด้วย Rejoice ทรี in วัน
สถาบันลูกโลกสีเขียวปตทร่วมกับรายการเรื่องพลบค่ำชวนแฟนรายการร่วมกิจกรรมผจญภัยในป่าชุมชนทับทิมสยาม ศูนย์เจ็ด ผลงานรางวัลลูกโลกสีเขียวครั้งที่ ยี่สิบสาม ณ หมู่บ้านทับทิมสยาม ศูนย์เจ็ด จังหวัดศรีสะเกษ กัมพูรัชนีชวนไปเดินเที่ยวป่าชุมชน ชิมทุเรียนกลางสวน เรียนรู้กิจกรรมจักสาน อิ่มกับอาหารท้องถิ่น ติดตามรายละเอียดการสมัครได้ที่ Facebook MCOT Event
เล่นเหงื่อซกทั้งวัน เหม็นอับ แต่ดูนั่น น้องยังหอมนานอยู่เลย เพราะใช้ดาวนี่มิสทิกที่หอมสองเท่า หอม นานเกินคาดดาวนี่
เฮ้ยผมขาวไม่เป็นไร
แต่ผมไม่ขาวดูดีกว่า ผมใช้แชมพูปิดผมขาวโอเคเฮอร์เบิลใช้ง่ายแค่สระกลิ่นไม่ฉุน ปิดผมขาวได้สนิทดูเป็นธรรมชาติ
เปลี่ยนลุคให้ดูหนุ่มขึ้น
ด้วยโอเคเฮอร์เบิลสิครับ
ปิดผมขาวง่ายๆ ไม่แห้งเสียโอเคเฮอร์เบิล
ทำไมถึงชอบใช้เทพไทยครับ
ปากสะอาด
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 เพราะมีสมุนไพรหลายชนิด
ดีต่อเหงือกและฟัน
รสดี ใช้ง่าย
ช่วยลดคราบฟันช่วยลดกลิ่นปาก
หลอดหนึ่งใช้ได้ตั้งนาน ไม่แพงครับ
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
แต่เท้าฟางมีความเห็นว่ายังไง